สวัสดีค่ะนีน่าทาโร่ไพ่ยิปซีตรีภพนะคะ วันนี้ก็นีน่ามีเป็นคิวดูดวงของลูกศิษย์นะคะ เป็นลูกศิษย์ท่านเก่าที่ เอ่อรู้จักกันมานานมากๆ น่าจะคือพี่เขาอะเข้าคอร์สนะคะ กับนีน่าน่ะในเรื่องของการไหว้ขอขมาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เจ้ากรรมนายเวรนะคะ เรียกได้ว่าน่าจะประมาณห้าห้าหกปีนะ โทรมาแล้วเดี๋ยวนะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับอาจารย์นีน่าครับ
สวัสดีค่ะ พี่อาทิตย์เป็นยังไงบ้างสบายดีไหม
สบายดีครับผม
ไปเออเดี๋ยวนะขอ
อาจารย์อาจารย์นีน่าครับ
ค่ะว่ายังไงเอ่ย
โอ้ยขอบคุณมากนะครับ
ฮะเออ
ปังปังครับอาจารย์ปังมากครับอาจารย์
ปังปุริเย่เลยใช่ไหมเพราะว่าทักคุยทักแชทตลอดเลยแบบว่าเออได้เท่านี้เท่านี้เท่านี้เฮ้ยแบบมันมันเห็นผลจริงๆคือคือไม่ใช่แค่พี่นะที่ทำคือหนูก็ทำทำเหมือนกันเออทำอะไรวะ
โอ้อาจารย์อาจารย์บอกแนะนำนิดนิดเดียวนะ
<laughs> อืม
คือมันง่ายมากเลยอ่ะมันมันเป็นสิ่งที่ที่ที่ทุกคนที่ทุกคนก็ทำแหละ
อ่าฮะ จ้ะ
แต่ไม่รู้ว่า
ต้องทำแบบไหน
เป็นทริคว่าต้องทำแบบไหนยังไงมันจะหนุนเร็วหนุนหนุนไวอะไรแบบเนี้ยก็ทำบุญปกตินี่แหละ
อืม อืม อืม
แต่มันมีทริคนิดนึงเหมือนเส้นผมบางภูเขาอาจารย์โอ้ย
ทำเหมือนกัน คือเดี๋ยวนะ เดี๋ยวคนฟังจะงงเข้าไม่เข้าใจ คือหน้าน่ะเกริ่นเกริ่นให้ให้ให้เพื่อนๆได้รับได้รับรู้ได้ฟังว่าแบบของของพี่นะคือ
อ้าว อาจารย์อาทิตย์เหรอครับ
อัดคลิปค่ะ <laughs> คือแบบว่าเอ่อของพี่เนี่ยก็คือเป็นการเข้าคอร์สขอขมากรรมสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขอขมาเจ้ากรรมนายเวรถูกไหมแล้วก็ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาให้ถูกองค์ถูกจริตว่าเดือนนี้ขอองค์นี้องค์นี้องค์นี้แล้วก็ทำบุญเกี่ยวกับอะไรให้ท่านแล้วถึงจะได้ผลประสบความสำเร็จใช่ไหมอ่า
อ๋อ ครับครับ
ซึ่งซึ่งซึ่งนีน่าเองน่ะก็ทำของนีน่าเองนีน่าเองทำแบบเนี้ยทุกเดือนเหมือนกัน คือน่าจะดูดวงให้ตัวเองด้วยนะว่าเอ่อเดือนเนี้ยกุมภาเฮ้ยเราโต๊ะทำงานของเราต้องเป็นแบบไหน ต้องเอาอะไรมาวาง อันนี้ควรวางไหมหรืออันนี้ควรจะเอาออกอะไรประมาณเนี้ยแล้วก็ควรทำบุญด้วยอะไรในหนึ่งอาทิตย์ครบรอบหนึ่งอาทิตย์นะของนีน่านะครบหนึ่งอาทิตย์ปุ๊บก็คือทำบุญด้วยผ้าไตรจีวรหนึ่งชุดทุกอาทิตย์ทุกอาทิตย์แล้วก็เอ่อช่วงวันที่เรามีรายได้มีค่าครูอะไรอย่างเงี้ยของของนีน่าก็จะซื้ออันนี้มาถวายซื้อมาถวายครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วก็เอาไปทำบุญถวายที่วัดต่ออืมซึ่งนีน่าเองก็แนะนำให้พี่ทำเหมือนกันถูกไหม
โอ้
อืม ใช่
อาจารย์นี่ก็ทำเหมือนกันอ๋อ
ใช่ของของนีน่าเองก็ทำเหมือนกันแต่ของนีน่าน่ะจะเป็นการนำผ้าไตรนะคะอาทิตย์ละหนึ่งชุดมาถวายยกยกให้ครูบาอาจารย์ก่อนค่ะแล้วก็ค่อยเอาไปถวายที่วัดต่ออะไรประมาณเนี้ยอืมแต่ของของพี่ของนี่ของพี่หนู
ของผมของ ของผมเป็นเทียน
อ่าของของพี่หนูแนะนำให้เอาแบบเออว่ายังไงนะ
มีเทียนมีธูปครับอาจารย์
เออ
มีเทียน
คือ
อาจารย์ให้ผม
เออ
เทียนถวายธูป
ถ ถวายนี่ก็คือถวายนี่หมายถึงว่าเวลาที่พี่มียอดยอดยอดรายได้เข้ามาใช่ไหมเออ
แล้วก็ไฟแช็ก ครับ
ทุกครั้งที่มียอดรายได้เข้ามาเท่าไหร่ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดก็คือให้ซื้ออันนี้ถวายปั๊บทันทีถูกไหมคะไม่ต้องรอ
ใช่ครับ
ใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้วมันเป็นยังไงอ่ะแล้วแบบได้ยอดเท่าไหร่แบบเฮ้ยได้เกิน
ใช่ครับ โอ้
เกินที่คาดเอาไว้ไหมขอเท่าไหร่แล้วได้เท่าไหร่
อาจารย์
<laughs> อยากรู้มากบอกนิดนึงได้ไหมอ่ะ
ดีปกติประมาณสี่หมื่นเนาะ
อ่าฮะอืม
แต่ตอนนี้มันมันเกือบสองแสนแล้วอาจารย์ต่อเดือน
ค่ะอุ้ยมัน
คือ
มันมัน
มันเพิ่มมาห้าเท่าอาจารย์
มันเยอะมากเลยนะ
ถ้าทำเองแบบไม่ไหว้ไม่ให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยมันได้สี่หมื่นกว่าบาท
อืม
ไม่ไม่ไม่เกินหกหมื่นครับแต่อันนี้มันเกือบสองแสนอาจารย์มันคือมันคือห้าเท่าเลยอาจารย์แบบคือก็ทำบุญธรรมดาเนี่ยไม่ได้มีพลิกแพลงอะไรหรอกแค่ทำบุญได้ยอดมากำไรมาก็ก็แบ่งทำบุญเลยทันทีเลยแบบนี้แค่นี้เอง
ค่ะ
คือแบบอึ้งเลยอ่ะเนี่ยต้องโทรมา
อื ม อ่าฮะเออโห
คือ เฮ้ย
คือ
เฮ้ยใครไม่เชื่อช่างเว้ยประมาณเนี้ยใครไม่เชื่อช่าง
แล้ว คือคือความหมายของพี่อะคือเวลาที่พี่ได้เงินจากลูกค้าในรอบในรอบนั้นทันทีใช่ไหมก็คือแบบพี่จะรีบรีบไปซื้อของมาซื้อของมาแล้วเพื่อแบบรอถวาย
ใช่ลูก ใช่ลูกค้า
รอถวายภายในหนึ่งเดือนใช่ไหมคะ
ใช่ลูก ใช่ใช่ครับ
อืม คือถ้าว่าว่ามันคุ้มมากนะพี่ได้เดือนละสองแสนแลกกับการที่พี่ซื้อของไปถวายวัดเดือนละหมื่นตกประมาณเฉลี่ยเท่าไหร่อ่ะตกตกเดือนละหมื่นไหมตกเดือนละหมื่นไหม
เออ เดี๋ยวผมนึกผมนึกก่อนนะสิบชุดสิบชุดสามพัน
เออ อย่างละสิบสิบชุดสิบกล่อง
พันหกเก้าเก้าเก้าพันกว่าบาทมือเนื้อละอาจารย์
อืม ตีไปหมื่นหนึ่งเออ
หมื่นหนึ่งก็หักออกคือคืออันนี้ก็ทำบุญอยู่แล้วเราไม่อยากไปคิดเรื่องกำไรอ่ะแต่เราอยากให้อยู่แล้วปกติก็ทำบุญอยู่แล้ว
<laughs> อืมอืมอืม แต่มันได้แต่มันได้คือมันมันคุ้มไง
แต่มันแต่มันได้
อืม
คือมันเป็นอย่างนี้อาจารย์ผมผมเข้าใจใหม่ทีแรกผมก็ทำบุญแหละปกตินะถ้าไม่มีอาจารย์ช่วยเนาะ
อืม อืม
ก็ไปทำบุญอยากทำอะไรก็ทำเออปกติแบบนี้ก็ได้บ้างไม่ได้บ้างก็ไม่รู้อะแต่อันนี้มันอาจารย์บอกว่าทำแบบนี้นะจะจะจะเร่งบุญปึ้งเร่งบุญปึ้งกับทำกับองค์สิ่งศักดิ์สิทธิ์องค์นี้นะเร่งบุญมันมันทันทีเลยอาจารย์มันไม่ใช่ข้ามวันนะมันมันเป็นระดับนาทีอ่ะแบบว่าทำบุญปุ๊บห้านาทีอย่างเงี้ยยอดก็เข้าอะไรแบบเนี้ยทันที
เออฮะ
ไม่ใช่ระดับวันระดับเดือนอาจารย์มันระดับนาที
สาธุค่ะ
ผมอึ้งเลยผมผมยังอึ้งเลยอาจารย์
สาธุค่ะเฮ้ย
คือผมโอ้ยเฮ้ยอะไรแบบเนี้ย
เดี๋ยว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 
คือ
คราวคราวคราวที่แล้วคือน่าเดือนที่แล้วใช่ไหมเดือนที่แล้วนี่น่าบอกว่าเออถ้าได้ยอดมาคือก็ซื้อเทียนได้ยอดต่อรอบต่อไปซื้อธูปยอดต่อไปซื้อไฟแช็กใช่ไหมที่หน้าพิมพ์ไปบอกเนาะ
ใช่ใช่ใช่
เออ แล้วก็ยอดต่อไปซื้อพวงมาลัยเออสิบพวงยอดต่อไปบอกว่าซื้ออะไรนะรองเท้ารองเท้าแตะถวายพระเออ
ใช่ครับ ใช่ ใช่ครับ
แล้วมารอบนี้คือน่าบอกว่าถ้ารองเท้าได้ครบสิบคู่แล้วอ่ะก็ให้ซื้ออะไรนะเออถาด
ซื้อถาดถาดถาดผักถาดพาอาหารพระ
เออ อืม
เป็นสีแบบแบบธรรมดาเนี่ยแหละอาจารย์ง่ายๆเลยอาจารย์
เออ ถาดกลมๆ
ไม่ได้ซับซ้อนเลย
เออใช่ใช่คือน่าแนะนำเขาไปแบบนั้นอ่ะฮะ
เออ อาจารย์ รองรองเท้าครบไปแล้วนะ <laughs> ครบแล้ว
รองเท้าครบ
ยอดมาก็ครบเลยครบอย่างเร็ว
โอ้ยสาธุอ่ะภายในกี่วันวะเนี่ยได้เร็ว
สองสามวันเองอาจารย์
ได้เร็วมากเลยอ่ะอืมเออ
คืองงงงมากเลยอ่ะ
แต่แต่อย่าลืมที่แต่อย่าลืมที่ที่หนูแนะนำพี่อาทิตย์นะที่บอกว่าครบหนึ่งอาทิตย์ปุ๊บก็คือต้องซื้อผ้าไตรไปถวายท่านอืม
ผมก็บอก พระไตรก็ไปแล้วอาจารย์รอบที่แล้วอย่างเร็ว
อืม โหสาธุค่ะสาธุสาธุ
สาธุครับ
หนูก็ถวายผ้าไตรจีวรเหมือนกันสองชุดอาทิตย์ที่แล้วเออได้อานิสงส์ได้อานิสงส์เหมือนกันเลยใช่ค่ะ
ครับขอบคุณนะครับ อาจารย์อาจารย์ผมก็ไม่กล้าบอกคนอื่นนะเขาหาว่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 าเป็นบ้า
ฮะ
<laughs> ผมก็เออไม่เชื่อก็ช่างมันวะ
เออฮะเออ
ผม
มันมันมันแล้วแต่มันแล้วแต่คนเชื่อจริงๆอันนี้คือเราเราห้ามคนเชื่อไม่ให้เชื่อไม่ได้อืมเราห้ามใครไม่ได้อยู่แล้วอืมห้ามคนเชื่อไม่เชื่อมันไม่ได้จริงๆตัวเนี้ยอืม
อืม จากสี่หมื่น จากสี่หมื่นเป็นสองแสนเกือบสองแสนผมก็เอาวะพอได้อยู่
โห แล้วแล้วรอบนี้ตั้งใจขอไว้เท่าไหร่ <laughs> เดือนเดือนนี้เดือนอะไรกุมภา กุมภาวันนี้วันที่สิบเอ็ดแล้วนะเออ
ผมอาจารย์สอนผมอาจารย์นีน่าสอนผมไม่ให้ขอโลภขอไม่เกินบุญอาจารย์สอนผมนะ
อ่าฮะ อ่าฮะจ้ะ
ผมก็ขอแค่ แค่ แค่หลักแสนก็พอครับอาจารย์
เดือนที่แล้วอ่ะ คือหนูจำได้ว่าหนูคุยหนูบอกหนูบอกพี่ว่า เดือนอะไรวะมกรา หนูบอกพี่ว่าขอแค่แสนสองก็พอถูกปะ
ใช่ครับ
แล้วมันได้ เท่าไหร่
แต่แสนแสนสองอ่ะ
นะ
มันมันครึ่งเดือนมันก็ได้แล้วอาจารย์เนี่ยมันเร็วมาก ใช่ มันหลังจากนั้นมันมันก็เป็นกำไรแล้วอ่ะมันเป็นกำไรจากบุญแล้วอ่ะ
<sighs>
จนถึงสิ้นเดือนก็เกือบสองแสนอาจารย์ได้มาแปดเก้าอีกเก้าหมื่นแปดเก้าหมื่นอ่ะ
โห
ก็ก็เกือบสองแสนอาจารย์กำไรนะอาจารย์กำไรนะเนี่ย ยอดขายนะกำไร
โอ้โหเยอะมาก
อาจารย์กำไรเลยนะอาจารย์กำไม่ใช่ยอดขายผมอึ้งเลย
เยอะมาก เดือนนี้ <coughs>
เดือนนี้ผมก็คงขอเหมือนเดิมครับไม่โลภอาจารย์ไม่ให้โลภเกินบุญ
เดือนนี้เดือนกุมภาพันธ์กุมภาพันธ์เดี๋ยวนะคือ เดี๋ยวนีน่าขอคุยเรื่องอันนี้ก่อนนะตามดวงของพี่ตอนนี้คือเขาโชว์ขึ้นมาว่า อุทิศบุญกรวดน้ำกรวดน้ำทำบุญสม่ำเสมอกรวดน้ำด้วยเขาบอกแบบนี้
อืม
หนึ่งกรวดน้ำด้วย
ผมผมไม่ได้กรวดน้ำเลยครับไม่ได้กรวดเลย
อืม เขาบอกว่า
โอ้
ช่วงช่วงเดือนกุมภาสิ่งแรกก็คือเรื่องของการขับรถใช้รถใช้ถนนการเที่ยวการผจญภัยคือไม่ค่อยได้ออกออกไปผจญภัยไม่ได้ออกไปเที่ยว เออออกไปพักผ่อนบ้าง เออ
อ้าว ทำไมรู้อาจารย์
<laughs> เขาบอกว่าไม่ค่อยไปเที่ยวอ่ะคือไม่ค่อยออกไปไหน ก็คือเหมือนแบบเก็บตัวไม่ได้นะอันที่อันที่ต่อไปคือที่เขาทักก็คือเรื่องของเขาคำว่าพันธนาการ พันธนาการหมายถึงว่ามันมีบางสิ่งที่มันรั้งเราเอาไว้อยู่ผูกเราเอาไว้อยู่ทำให้เราไปไหนไม่ได้ อืมมันจะทำให้พี่อะ
คืออะไรอาจารย์
มันจะทำให้เราพี่มันจะทำให้พี่อะคิดงานไม่ออกไม่มีไอเดีย เข้าใจไหม
อืม
หมายถึงว่าภาพที่หนูเห็นก็คือพี่นั่งทำงานอยู่ตลอดเวลา
อืม
แล้วมันเหมือนกับว่ามันมีบางอย่างที่ต้องแบบรับผิดชอบพันธนาการหมายถึงความรับผิดชอบ เข้าใจเนาะ
ครับ
เออ
ครับ
แต่ถ้าพี่ไม่ออกไปไอเดียจะไม่เกิด งานจะคิดไม่ออก อืม
อ๋อ
อันที่สี่เขาบอกว่ากลับมานั่งสมาธิ สิบนาที
โอเค
ช่วงประมาณ
เข้าใจแล้วครับ
ช่วงประมาณจะเช้าประมาณสักแบบตีห้า ลุกขึ้นมานั่งสมาธิประมาณเนี้ยตีห้าหกโมงเอาแค่สิบนาทีไม่เกินนี้
โอเคครับ
นะคะ
ขอบพระคุณครับโอเคเลย
ใช่ค่ะ อืม
ทำไมอาจารย์รู้ว่าผมผมไม่ได้ค่อยได้สวดมนต์นั่งสมาธิเท่าไหร่เลยเนี่ยนิดเดียว
อ๋อจริงเหรอ
มันมันติดงานนะแล้วมันติดงานใช่
เอออืม
เพราะว่ายอดยอดมันเข้าเยอะไงครับอาจารย์มันมันเลยเอาเงินก่อน
อุปสรรคปัญหาที่เผชิญอยู่เดี๋ยวนะ อุปสรรคปัญหาที่เผชิญอยู่เขาบอกสวดมนต์ไหว้พระนั่งสมาธิแล้วเงินจะเข้าออกมาดี อืม
โอเค
เงินจะเข้ามาดีนะคะอุปสรรคปัญหาจะจะสามารถ
โอเค
ปลดล็อกได้คลี่คลายได้ อืม ปลดล็อกคลี่คลายได้
โอเคครับอาจารย์ขอบคุณคุณครับ
ค่ะแล้วก็ เอ่อ ถ้าเมื่อไหร่ที่งานเครียดนะ เมื่อไหร่ที่แบบงานมันเครียดนะเขาบอกแบบนี้นะ เอ่อมีความกังมีความกังวลมีความกลุ้มใจ สิ่งแรกเลยก็คือออกไปผ่อนคลายทำแบบไหนก็ได้คือ ต้องผ่อนคลายเพราะเขาบอกว่าคุณไม่ค่อยออกไปผจญภัยเหมือนที่เหมือนที่เคยผ่านมา อืม
ครับอาจารย์
ใช่ไหมไม่ไม่ไม่ค่อยผจญภัยเหมือนที่ผ่านมาอยากไปแทบตายแต่ไปไม่ได้ เออ
ใช่ครับ
เออ
เป๊ะเลย
ใช่ เอาไงดีอ่ะขอดูหน่อยซิว่าเดือนกุมภาพันธ์ขอยอดเท่าไหร่ นะคะ เออพี่ขอพ่อปู่
พอเท่าไหร่นี่
พี่ขอพ่อปู่พญานาคเหมือนของเหมือนของนีน่าน่ะ เออ ขอ ขอปู่ต้องบอกท่านให้ละเอียดนะว่าขอเดือนกุมภาเป็นขอเป็นเงินเก็บบ้าง เออ ขอเป็นเงินเก็บบ้างเดือนละเท่าไหร่ก็บอกท่านไป แล้วก็ เดือนกุมภาขอยอดท่าน <clears throat> มันอาจจะไม่ได้เยอะมากนะแต่ก็ไม่ให้โลภ อืม
ครับ
คือ เดือนกุมภาน่ะท่านบอกว่า เจ็ดหมื่นไม่เกินแปดหมื่น อืม
ครับ
เจ็ดหมื่นไม่เกินแปดหมื่นคือขั้นต่ำแต่ถ้าคือขั้นที่แบบเยอะจริงๆ แบบ เหมือนที่เคยได้ก็น่าจะประมาณแสนเจ็ด เออ
ครับ
แสนเจ็ด มีโอกาสถึงถ้าทำตามที่หนูแนะนำที่น่าแนะนำ
ครับโอเค
ถ้าอยากได้ถึงแสนเจ็ดแสนเจ็ดนะ
หนึ่งแหละ
แสนเจ็ดเดือนมีเอ่อเดือนกุมภาแต่ถ้าไม่ทำตามคุณจะได้แค่ประมาณเจ็ดหมื่นไม่ถึงแปด
ครับ โอ้โห
เออ
ต่างกันแสนหนึ่ง
ใช่ ทำยังไงหนึ่งที่น่าบอกไปเมื่อกี้นั่งสมาธิช่วงเช้าไม่เกินสิบนาที
โอเค
เวลาเครียดปุ๊บคุณออกไปทำอะไรก็ได้ผ่อนคลายรีแลกซ์ไปเที่ยวไปผจญภัยขับรถเล่นหรืออะไรก็ว่ากันไป อันที่สามคือกรวดน้ำเขาบอกให้คุณกรวดน้ำด้วย
ครับ ขวดน้ำ
คุณทำบุญอยู่แล้วแต่คุณไม่กรวดน้ำ
โอเค โอ้ใช่เลย
อืม ใช่ นะคะสามอย่างนี้แล้วก็อันที่สี่
โอเคครับ สามอย่าง
อันที่สี่ก็คือเดี๋ยวนี้น่าจะ จะทยอยพิมพ์ไปบอกว่ารอบเนี้ยคือเอาอันนี้ถวายท่านก็คือจบ
โอเค
แล้วก็เอาอะไรถวายเพิ่มแต่ว่ารอบนี้ก็คือขอเป็นถาดถาดใบใหญ่ๆอะเนาะที่แบบใส่ถ้วยชามเวลาพระท่านจะฉันฉันอาหารใช่ไหมคะฉันข้าวมันก็จะมีถาดมีถาดอะไรเงี้ยถาดรองถ้วยชามอะไรเงี้ยเออ
ครับ เอ่อ
เออพาข้าวขันโตกอะไรอย่างเงี้ยฮะ
อาจารย์ อาจารย์ผมถ่ายรูป ผมถ่ายรูปมาแล้วอ่ะถาดอาจารย์ช่วยดูได้ไหมฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอดู
ผมถ่ายส่งไปแล้ว
อ๋อใช่ ใช่ใช่ใช่ ไม่ได้
ใบละสองร้อย
อ่าฮะ
ห้าสิบบาท
อืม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 
ใบใหญ่
อ่าฮะ
สีนี้ใช่ไหมครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
สีแบบเหมือนที่วัด
เอาเอาเอาแบบนี้ก็ได้นะอันนี้ประมาณ
แล้วแต่ราคาขนาดนะครับเดี๋ยวค่อยไปคุยราคาเขา
เอ่อ อันนี้เท่าไหร่เนี่ย
อ๋ออันนี้ร้อยเดียวครับ
อืมอันนี้
อันใหญ่ร้อยเดียวอันเล็กแปดสิบบาท
อ๋อเอาอันใหญ่เนี่ย
อ๋อ
ใช่ เออ ก็
เดี๋ยวนี้ผมเอาถาดข้าวพาข้าวเนาะ
ใช่ อันนี้สงส์
กี่อัน
สิบอันสิบอันเหมือนเดิมรอบละสิบ
กี่อันครับอาจารย์ อ๋อสิบอันโอเคครับ
รอบละสิบเหมือนเดิมค่ะ คือน่าจะบอกว่าอานิสงส์น่ะได้ไม่เหมือนกันนะ
ได้ครับ
ได้ไม่เหมือนกัน เพราะว่านี่น่าแนะนำพี่อาทิตย์เขาอะรอบแรกก็คือบอกว่าให้ซื้อเทียน ซื้อเทียนเป็นกล่อง เป็นกล่องใหญ่ๆเลยนะ เป็นกล่อง กล่องหนึ่งสองร้อยชิ้น แล้วก็มันก็ตกกล่องละสามร้อยกว่าบาทเนาะตอนนั้นที่เราคุยกันเนาะ ก็คือซื้อมาสิบกล่องก็ตกประมาณอยู่ประมาณสามพันกว่าบาท
ครับ
สามพันกว่าบาทอะไรประมาณนี้ของของของราคาเนาะแล้วคือนี่น่าก็ไม่รู้ว่าที่อื่นจะราคาเหมือนกันไหมแต่อันนี้ส่งส์ที่ให้ซื้อเทียนอะหนึ่งก็คือแสงสว่างรุ่งเรืองรุ่งโรจน์ อืมมีแสงสว่างมีหนทางทีเนี้ยพอบอกว่าเทียนมันหมดไปแล้วก็คือให้เอาธูป จะขาดธูปขาด ขาดธูปขาดไฟแช็กไม่ได้ถ้าไม่มีไฟแช็กเนี่ยไม่สามารถที่จะจุดไฟได้ถูกไหมเออ
ครับ
ไม่มีทางที่จะมีแสงสว่างก็คืออันนี้ก็เป็นอานิสงส์ก็ให้พี่เขาทำเออพี่เขาก็ทำมาแล้วก็แบบถ่ายรูปให้น่าช่วยดูให้ทุกรอบเลย อืมแล้วก็มีดอกไม้แล้วก็อานิสงส์รอบนี้ก็คือ อะไรนะรองเท้าเนาะอืมรองเท้าก็คือ
รองเท้า
พระสงฆ์พระเจ้าท่านก็แบบได้ใส่รองเท้า มันเหมือนทำให้ชีวิตของของคุณอะสูงขึ้นอีกขั้นหนึ่ง ไม่
สาธุครับอาจารย์
เขาเรียกว่าไม่ตกต่ำ ถวายรองถวายรองเท้าพระนะคะจะทำให้ชีวิตของคุณไม่ตกต่ำใช่ไหมเออ
สาธุครับอาจารย์ โอ้ยขอบคุณ ขนลุกเลยขนลุกเลย
คนลุกเลย มีหนทางมีแสงสว่างใช่ใช่ค่ะรอบนี้ก็เอาพาข้าวพาข้าวหรืออาจจะเป็นภาภาษาอีกอันนึงก็คือ เออเหมือนขันโตกอะไรประมาณเนี้ยมันของของคนเหนือที่เขาเรียกว่าขันโตกอะไรประมาณเนี้ย
ครับครับ
ใช่
อาจารย์ครับ
อืม
อาจารย์ครับไอ
ค่ะ
ผมถามได้ไหมฮะ ไอ บุญบุญที่ผมทำได้ได้เงินมาปุ๊บผมทำไอ้บุญบวชกับบุญไอ้ชำระหนี้สงฆ์ทุกครั้งทันทีผม
อ่า
มันมันโอเคไหมครับผมแบบโอนเอาอะ
ถามคือถ้าถามว่ามันโอเคไหมคือมันมันดีค่ะอืมมันดีทุกรูปแบบ คือไม่ว่าจะเป็นบุญอะไรก็ตามแล้วที่เราทำด้วยใจอะมันดีหมด ดีหมดเลยนะ
สาธุสาธุ
แต่ถ้าจะให้เร็วพี่ฟังนะแต่ถ้าจะให้เร็วแบบติดจรวดคุณต้องทำแบบ
สาธุครับ
ให้มัน ให้มันตรงกับดวงของคุณน่ะเจาะจงไปเลยว่าดวงฉันเนี่ยเดือนเนี่ยต้องทำอะไรเจาะจงไปเลย
โอเค อืม
ตอนเนี้ยคือของของพี่คือหนึ่งทำบุญบวชด้วยงานกองบวชด้วยอะไรเงี้ยก็คือก็ได้อานิสงส์แรงอืมใช่
โอเค จะก็ก็ทำต่อไปใช่ไหมครับ
อานิสงส์คืองานบวชที่ที่นีน่าบอกอะได้
ใช่
ให้ทำต่อไปใช่ค่ะงานบวชงานบวช
ได้เนาะครับ ทำต่อไปเรื่อยๆเนาะอาจารย์เนาะ
ก็คือในในปีเนี้ยคือทำบุญเกี่ยวกับงานบวชกองบวชใช่
โอเคครับอาจารย์
อืมเออได้จำได้นะที่ที่น่าบอกไปเมื่อกี้ว่าทำอะไรบ้าง
จำได้ครับมีสามอันหลักๆครับ
จาก เออฮะ
เอ่อนั่งสมาธิสิบนาทีช่วงตีห้า
อืม
แล้วก็ สวดมนต์เนาะประมาณสิบนาทีแล้วก็
ที่เราเครียดคิดงานบอกก็คือออกไปพักผ่อนไปผจญภัยไปเที่ยวเลยอืม
ผม ผมก็มีแต่ <laughs> ใครชวนผมก็ไม่ไป
เออ
<laughs> จริงๆไม่ไปเลย
แล้วมันก็เครียดทำให้ทำให้คิดงานไม่ออกประเด็นคือแบบนั้น
โอเค
เออเดี๋ยววิน่าดูให้อันนี้ก่อนว่าคือห้องทำงานของพี่โต๊ะทำงานน่ะ
ขอบ
ยังไม่ได้ดูให้เนาะโต๊ะทำงาน ใช่ไหม
ครับ
เดี๋ยวโต๊ะทำงานต้องถึงโต๊ะทำงานอ่าโต๊ะทำงานของพี่ให้หนูด้วย อืม
ครับ
โต๊ะทำงานของพี่นึกถึงให้หนูด้วยนะ ดีไหมพลังงานนะคะอุ้ยดอกอะ
ครับ
งานรอไม่ดีเลยอ่ะมันดิ่ง
อืม อาจารย์ปรับยังไงดีครับ
ตอนนี้มีอะไรอยู่บนโต๊ะบ้าง น้ำเงิน
น้ำกาแฟ
น้ำกาแฟ
แก้วกาแฟ
<laughs> ข้อยกเว้นเอาวางไว้ข้างล่างเออ โต๊ะทำงานเหรอ อืม ไม่ดีอ่ะมันทำไมมันดิ่งจังอ่ะ
โอ้ย
เหนื่อย อ๋อโอเค
ตอนนี้มีน้ำ แล้วก็มีเงินแปดบาทครับอาจารย์อาจารย์บอกให้ใส่ครั้งที่แล้ว
น้ำกับเงินเดี๋ยวเด้อ เออ เอา เดี๋ยวนะ ให้พี่เอารูป สัญลักษณ์ตัวแทนของพระเจ้าตาก หนึ่งพระเจ้าตากสององค์พระยาครุฑ
โอ้ พระเจ้าตากมีแล้วครับ เหนือข้าพยาครุฑครับ
พระเจ้าตากองค์พระยาครุฑ ค่ะ เดี๋ยวนะ อืม เออ เงินนี่คือกี่บาทนะเงิน
แปดบาทครับอาจารย์
เอาเป็นสิบบาท พระเจ้าตากองค์พระยาครุฑเงินสิบบาท
ครับ
พี่วาง พระแม่กวนอิมใช่ไหม
ครับ
เชิญท่านก่อนเชิญท่านออกมาก่อนค่ะพระแม่กวนอิม
โอเค
อ่าฮะ
โอเคครับอาจารย์
เนาะแล้วก็เชิญองค์พญาครุฑกับพระเจ้าตากท่านไปประทับด้วย อืม มีเงิน อะไรอีก
ผมแก้ทันทีเลยครับผมทำตามแล้วครับ
เออ พ่อนารายณ์
โอ้
พ่อนารายณ์ พ่อนารายณ์ก็คือ เอ่อมหาเทพ เอ่อ อืม
ครับ
อะไรที่ไม่ได้พูดถึงเอาออกหมดเลยค่ะ
โอ้ โอเคครับ
มีอะไรบ้างเอาออกเลยได้ไหมมีมีอะไรตอนนี้น้ำเอาออกเหลือเอาเงินแค่สิบบาท
โอเคครับ
แล้วก็อะไรอีกอะที่อยู่บนโต๊ะ
อาจารย์พิมพ์ให้ผมหน่อยนะผมลืมแล้ว
ฮะ อะไรวะเนี่ย <laughs> เนี่ยคือถ้าพูดไปนี่ก็คือลืมเหมือนกันนะเนี่ย เออ มาแล้ว เออ จากที่เคยมีปัญหาอึดอัดมันก็จะกลับมาดีขึ้น
อืม
อ่ะฮะมี ให้มีให้มีเงินเก็บบ้าง อืม ซื้อทับทิมอ่ะ ผลไม้ที่เป็นลูกทับทิมอ่ะรู้จักไหมทับทิม
ครับชิมครับครับรู้จักครับ
เอามาวางไว้บนโต๊ะ
ครับ
เอ่อ
อาจารย์มันมีกำไรกำไรสีเงินเงิน
อืม
เอาออกใช่ไหมครับ
เอาออกได้เลยค่ะ อืม
โอเค
จ้ะ ข้าวสารเอาไว้เหมือนเดิมนะ
ครับข้าวสารครับ
แล้วก็ไปซื้อทับทิมมาวางไว้ด่วนเลย เพราะว่าทับทิมเนี่ยเป็นสัญลักษณ์ของความอุดมสมบูรณ์เหมือนกัน
อ๋อ
อืม ใช่
ครับ
คือแบบทำงานไปด้วยกินไปด้วยโอเคอิ่มเลยค่ะ เออ <laughs> สมบูรณ์จริงเออฮะโอเคก็มีประมาณนี้แหละดูแล้วอืมก็เดี๋ยว
ครับ
พี่จัดให้เสร็จเดี๋ยวก็เดี๋ยวอัปเดตเดี๋ยวน่าจะทักไปว่า พลังงานเป็นยังไงบ้างหลังจากที่แบบจัดไปแล้วประมาณสักไม่เกินหนึ่งชั่วโมงจะทักไปหานะ อืม
ครับอาจารย์
โอเคมีอะไรจะถามไม่ได้เพิ่มเติมไหมถามได้เลย
ไม่มีแล้วครับที่พูดมาลืมครับอาจารย์ <laughs> อาจารย์ให้หน่อยนะครับ
อ๋อ ลืม จำได้ไหมเนี่ย หนูก็จำไม่ได้นะเนี่ยเห็นไหมล่ะโอ้ตายแล้ว โอเคโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวจะ
ขอบ
จะจดให้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวน่าจะพิมพ์ข้อความไปนะคะอัดอัดคลิปเสียงให้โอเค
ขอบพระคุณครับขอบ ขอบพระคุณครับขอบพระคุณครับ
ได้ค่ะ ได้ค่ะแล้วเจอกันค่ะโอเคค่ะค่ะสวัสดีค่ะค่ะสวัสดีค่ะรวยรวยเฮงเฮงนะคะจ้า
ขอบคุณครับขอบคุณครับอาจารย์ ครับ ครับ
จ้า